สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานกันทรวิชัยครับ เมื่อแรงพ่อกันอยู่วัดสำโรงบ้านสำโรง อำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกษครับ สองร้อยกับสองร้อยสี่สิบโลพี่น้อง สามสี่มือมานี่มีแต่มือจังๆ ผู้เพิ่นรับเหมาเก็บขยะเพิ่นก็เหลือแต่ข้างใต้เวทีครับ ข้างหน้าเพิ่นก็เมียนเรียบร้อยไปแล้วครับ สะอาดสะอ้านเหมือนเราไม่เคยมา บดตำสม เนี่ย เอาเร็ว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  ไกลเร็ว เบิ้งยางเบิ้งหน้าหมอน้ำรถเจ้าของเด้อ ตั้งแต่สอบมามือนึงกะปกติแล้วครับ โอเค อาการน้ำมันเบรกหาย จบแล้ว บักลาน้อย เป็นบักลาวันไหนสายกลาง เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางอีกคู่นึงก็จบแล้วครับ
เมื่อแล้วหมุนอันด้านลาดนะ ที่หลังเนี่ย มีแต่สิวมีร้อยขูดอ่ะ เพราะว่าเฮียออกมาถือแสบๆมันไม่แท้ละ
ก็ไม่เคยหลุดอ่ะ แล้วตอนไหนมันจะหลุด อยากให้มันหลุดสักที
ไกลหัวใจไกลหัวใจ
นี่ก็เลิกหกโมงครับ ตอนนี้ก็ สองโมงสี่สิบห้านาที
โอ้ยจะวาง วางไหนเนี่ยกันทำไม
ฟาดกับฟาดมาแล้วโต้
ฟาดจังไหนเลยเนี่ย
โต้จับเงิน ผมมาตั้งแต่แรกแล้วเราเนี่ยมาแล้ว
เงียบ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 
เฮ้ยยังไงยังไงผมนี่
เพื่อนแม่นไปแย่เขาไหมไปแย่เขาแล้วไปโทษของมันไปโทษเพื่อน น้องนาน น้องนาน
เดี๋ยวพรรษาหน้าเข้าแท้ๆคุณเกาะ สกุตตรงสกูตเตอร์เอาไว้กัน
แห้งบ่ ไปฟ้าขึ้นไปเร็วๆ
เก็บปลาก่อน
โอ้เก็บลืมเลยตรงไหนน่ะ
บ่ลืม
พี่เดี๋ยวเบื้องหน้าหมอนะ
ต้องปิดฟังนึงขึ้นไป
เอาเร็วๆเอาลงมาให้พี่น้องเบิ้ง ปีนขึ้นไปเร็วๆ
ไปไต่ขึ้นไต่ลงด้วย อ่าอย่างเรื่องดีแล้วตา
เอาเร็วๆเร็วๆ
โอ้กินยากเนาะ
โอ้ กล้ามจากน้อยวะ
กล้ามเนาะ ก็ดีเลยล่ะ ท่านผมว่า ตากไว้เลย แต่ปัจนี้ อีเซ่ยังไปแล้วล่ะอันนี้บอก
เอออาศัยอันนั้นไปก็ได้ไปฮอดพุ่นที่ได้ไปตาย
เอาไปตากพูดอีก
อ่ะ
ให้มันแห้งไรเดียว งั้นมันเป็นน้ำมาอีกเลย
ได้โชว์ผลงานพี่น้องเบิ่งอยากโต โอ้ย ออกครึ่งนึงอีพ่อกู
อ่า เออ
เด้เด้เด้แห้งว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มกัน อ่า
แห้งแห้ง
อ่าปลาแดดเดียวอ่ะ
แห้งแห้ง
<laughs> โอเคโอเค มือน้องไข่ เขาพากันน้ำหาตัวตะละเช้าซะเลยเตี่ยทอดปลา
โอ้ อันนี้ก็เริ่มแล้วนะอาจารย์ก็ผม
กิน
เข้าห้องน้ำก่อน
ฮะ
กินยั่วยวน
ไปเฮ็ดปลาแดกว่ะ
ไหน
กวนประสาท
หมดแล้ว
ไปเฮ็ดปลาแดกมันมา
ตาก ตากเขาจะกิน
ตากปลาแดกว่ะ
ไอ้ยามพอทอดมาแล้วมันบ่แม่นอาชีเด้ มันเป็นลายไม้เด้
เอา จานใช้
วันที่เบิ่งหมอนวันที่เบิ่งหมอน้ำเห็ดซุ้มนั่นเลยว่าท่านได้เบิ่งเลย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวเดินทางแล้วครับ คลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เจอกันอำเภอพยุห์ครับเมื่อแหลง